โอเคเนาะ
5 4 3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออพี่เก่งครับงานวันนี้นิดนึงครับผม
ครับ โอ้โห ก็ดีใจมากๆครับ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนของ FREDERIQUE CONSTANT ครับ ก็ได้มา ให้พี่ๆได้ชมแบบความสวยของนาฬิกาแต่ละเรือนนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เข้าร่วมงาน CentralInternationalWatchFair ด้วยครับ
ที่ว่าโอ้โหสอยไปกี่เรือนคะ
ใช่ เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งเรือนแล้วครับ
โอ้ ว้าว
ครับผมใช่
อันไหนอันไหนอันไหน
เป็นอีกตัวหนึ่งฮะ ใช่ฮะ
แต่วันนี้มากับตัวไหนครับ
วันนี้มาเป็น chronograph ครับ chronograph automatic ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นแนวสปอร์ตครับ เป็นแนวสปอร์ตแต่ก็มีความ luxury ครับผม แล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายข้างนอกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟอะไรแบบนี้ กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นกลางแจ้งก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นสายหนังได้สายยางได้ครับผม ส่วนถ้าเป็นงานที่แบบทางการหน่อย อย่างเช่นงานวันนี้ก็จะเป็นสายหนังหรือสแตนเลสได้ครับ เนี่ยครับ ใช่
ตัวที่สอยไปล่ะคะเป็นสไตล์ไหนคะ
ตัวนั้นเป็นสไตล์แบบเรียบๆครับ เป็นสายสแตนเลสครับ เก่งอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆเรียบง่าย แล้วก็สามารถเข้ากับทุกสไตล์ เพราะเก่งส่วนมากเก่งจะเป็นคนที่แบบชอบใส่สูท ใช่ ตัวนั้นก็เหมาะกับการใส่สูทมาก
อันนั้นคือซื้อให้ตัวเอง
ๆ อันนั้นก็พี่ๆแนะนำมา ใช่ครับ ใช่
มีซื้อฝากใครด้วยไหมคะ
อ๋อ คนนะน้องคนนั้นน่าจะ ไม่ค่อยแบบ สายนาฬิกาแบบ luxury คลาสสิกเท่าไหร่ อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้มากกว่าครับ
เออเราเตรียมอะไรไว้
ยังไม่บอก ครับผม
ใบได้ไหมใบได้ไหม
ฮะ
ใบได้ไหม
ยังไม่ได้เตรียมครับ ยังไม่ได้เตรียม ยังคิดไม่ออกว่าน้องน้องชอบอะไร ใช่ น้องชอบเยอะมากตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ชอบน้องหมีแบร์ชอบอะไรหลายอย่างชอบกินด้วยอะไรแบบนี้ก็ยังคิดอยู่ว่ามัน มีหลาย choice มากที่คิดตอนนี้ครับ
ทำไมไม่พูดว่าน้องไหนอีกนะ
ก็ผมก็มีน้องมากมายน้องน้องน้องคนนั้นน้องน้องโทมัสน้องก้อง น้องเต้เนี่ยน้องเต้ก็แบบโอ้โหชอบกินชอบออกกำลังกายครับผม
โอเคเอาฝากงานก่อนนิดนึงครับผม
ครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมงานของเซ็นทรัลชิดลมนะครับ CentralInternationalWatchFair นะครับก็ขอฝากแบรนด์ FREDERIQUE CONSTANT ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆนะครับ มีหลากหลาย เรือนให้ทุกคนได้มาจับจองกันนะครับ ก็ทุกเรือนล้วนแต่ละเอียดแล้วก็ใส่ใจในตัวงานทุกเรือนเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยครับผม
เป็นไงคะพี่เก่ง ออกงานถี่ๆรัวๆเลยนะ
ครับ
ออกงานรัวเลยนะ
ก็ค่อนข้างรัวฮะใช่ฮะครับผม
มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
โอ้โหน้อยมากเลยครับวันหนึ่งประมาณแบบ4-5 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยถึงบ้านสมมติว่าถึงบ้านตอนนี้ก็ อาบน้ำกว่าจะนอนก็ตี 1ตี 2เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าอีก ก็เป็นแบบนี้จนถึงกลางเดือนหน้าเลย ครับผมแต่ก็ดีใจที่พี่ๆแบบชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ ให้งานเราครับผมก็ดีใจมากๆก็คิดว่า มันสนุกนะเก่งเก่งรู้สึกว่ามันท้าทายดีในแต่ละวันนี้แบบเราต้องตื่นมาแล้วออกไปเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนออกไปเจอพี่ๆ ลูกค้าทุกคนก็ดีใจมากๆ ที่ตอบรับในกระแสตรงนี้ครับ
มีเวลาพักผ่อนน้อยดูแลตัวเองยังไงให้แบบ
ครับ โอ้โฮช่วงนี้ก็พยายามรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดครับเพราะว่าช่วงก่อนก็ป่วยมาแล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วอะไรแบบนี้ก็พยายามนอนให้เร็วขึ้นพยายามดื่มน้ำให้เยอะขึ้นเพราะว่าน้ำน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ร่างกายเรา fresh ดูอิ่มน้ำตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยใช่ก็
มีใครช่วยดูแลเราไหมคะ
ครับผม วนมาอีกแล้วเหรอครับ จริงๆจริงๆมีครับมีคนคอยให้กำลังใจมากกว่าหลายๆคนให้กำลังใจมาก็บอกว่าสู้ๆนะแบบเป็นกำลังใจให้แม้แต่พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาหากันวันนี้ก็บางคนมาตั้งแต่เช้าเลยเห็นบอกว่ามาจากราชบุรีมาตั้งแต่8:30แบบโอ้โฮแบบมารอกันก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนมา ครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ทำไมเราถึงแบบนอนดึกดื่นแบบตี 1 ตี 2ขนาดนั้น
จริงๆแล้วกว่าเก่งจะกลับอะครับนั่งรถตู้ไปอะไรแบบเนี้ยกว่าจะถึงที่บ้านก็แบบดึกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วกว่าจะอาบน้ำเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ บางทีเรามีความคิดครับมนุษย์เรามีความคิดบางทีเราตกตะกอนการใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างหรือแม้แต่การไถฟีดหาพี่ๆแฟนคลับอะไรแบบเนี้ยบางทีมันดึกอะ ใช่บวกทำงานด้วยบวกกับเราติดมือถือด้วยไงก็นอนดึกครับใช่
แต่ว่าก่อนนอนก็คือถ่ายดู feedback
ไถดู feedback ว่าวันนี้แบบ
ตอกแตก
วันนี้งานภาพรวมเป็นยังไงเราผิดพลาดตรงไหนไหมอะไรแบบเนี้ยก็เช็ค feedback ตัวเองเพื่อที่จะได้แบบ ปรับปรุงตัวเองครับแก้ไขไปเรื่อยๆเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วผมเป็นคนที่ เต็มที่นะแต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเราพร้อมที่จะแก้ไขมันครับผม
เวลาถ่ายส่องโซเชียลอะไรเงี้ยเจอข้อความหรือคอมเมนต์ไหนที่แบบฮิวใจเราว่าใจฟูอะไร
ครับ ส่วนมาก ผมจะเป็นการดู story อะเป็นการดูแบบพวก reel อะไรแบบเนี้ยพวกแบบ พวกที่เป็นธรรมชาติหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติชอบการท่องเที่ยวแล้วก็ ชอบเมืองใหญ่ๆ เมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยก็ฮีลใจผมได้ละ ใช่เพราะผมชอบกินชอบเที่ยวที่เป็นสถานที่ธรรมชาติอะไรครับ
แปลว่ามีแผน เที่ยว
ก็มีแผนถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปต่างประเทศไปพักบ้างอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้เต็มที่ฮะลุยงานเต็มที่ครับผมจ้างมาได้ <laughs> ครับ
โอเคเนาะ
ใช่ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ ครับ ขอบคุณครับ